เมื่อกรุงเทพมหานครเป็นเสมือนห้องเรียนขนาดใหญ่ ปัญหาของเมืองนี้ก็คือบททดสอบที่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชต้องศึกษาและหาทางแก้ไข โดยอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานของกรุงเทพมหานคร และเพื่อตอบสนองนโยบายการแก้ปัญหาเรื่องปากท้องของประชาชน การสร้างหลักสูตร เพื่อต่อยอดไปสู่การสร้างโอกาสในการหารายได้จึงเกิดขึ้น
หลักสูตรของวิทยาลัยชุมชนเมืองกรุงเทพมหานครจะเป็นหลักสูตรที่ไม่ซ้ำกับโรงเรียนฝึกอาชีพของกรุงเทพมหานครนะครับ หลักสูตรของวิทยาลัยส่วนใหญ่เป็นหลักสูตรที่ต่อยอดและก็แตกต่าง ถ้าเป็นหลักสูตรระดับอนุปริญญาหรือปริญญาตรีต้องมาเรียนที่วิทยาลัยชุมชนเมืองแห่งกรุงเทพมหานครเท่านั้นครับ สำหรับเรื่องหลักสูตรฝึกอบรมเนี่ย เป็นไปตามความต้องการของผู้ใช้บริการจริงๆเลยครับ ต้องการให้จัดเวลาไหนล่ะครับ บอกขอมาจัดให้ที่สถานประกอบการวิทยาลัยก็พร้อมส่งวิทยากรเข้าไปจัดฝึกอบรมให้ครับ
มหานครใหญ่ที่มีผู้คนนับสิบล้านคนแห่งนี้ ถ้าไม่มีความรู้เป็นอาวุธ ย่อมสูญเสียโอกาสในการแข่งขัน การติดอาวุธทางปัญญาและฝีมือ จึงเป็นการเพิ่มคุณภาพคนที่นำไปสู่การเพิ่มรายได้ให้กับตนเอง
การที่ตัดสินใจเลือกเรียนภาษาอังกฤษที่วิทยาลัยชุมชนเมือง เพราะว่ามีความเชื่อมั่นว่าทางวิทยาลัยเนี่ยจะให้ความรู้เรานะคะ เพื่อไปพัฒนาองค์กรของเราและตัวดิฉันเองให้ก้าวหน้าในด้านภาษาในการสื่อสารต่อผู้มารับบริการได้ค่ะ
ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันน่ะนะคะ แล้วก็วิชาชีพเราเนี่ยพอก้าวสู่อาเซียนเนี่ยก็เป็นการที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ มีคนต่างชาติมาใช้บริการมากขึ้น นี่การเรียนก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจอะค่ะว่าสามารถที่จะใช้ภาษาได้ถูกต้องแม้ว่าเดิมเราจะพอสื่อสารได้บ้างนิดหน่อยอะค่ะ
อย่างยาเนี่ยยาจบปริญญาจากสวนดุสิต แต่ยาจบบริหารและการจัดการ ยาไปไปทำงานเกี่ยวกับเด็ก ซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่ แต่ยามาเรียนที่เนี่ยแล้วยาได้วุฒิไปวุฒิการพัฒนาเด็กปฐมวัย เราก็ไปสอบแข่งกับเขาได้ แล้วก็เวลาเขามาประเมินศูนย์เราเนี่ย ครูที่จบปฐมวัยเนี่ยมันตรงสายกับเด็กแบบตรงมากๆเลยค่ะสำคัญมากค่ะ
ก็คือก่อนที่จะมาเรียนที่นี่ก็คือยังไม่รู้พื้นฐานของเด็กคือเราทำงาน ของเราทุกวันคือดูดูเด็กไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พอมาเรียนที่นี่ปุ๊บก็คือได้รู้ว่าคือสิ่งที่เราทำ กับที่เราเรียนคือต่างกันนะคะ พอเราจบเราก็สามารถเอาวุฒิไปปรับเงินเดือนได้ค่ะ
เพราะมีคุณภาพชีวิตของคนเมืองเป็นเป้าหมาย มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช จึงสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมสร้างคนสำหรับการสร้างเมือง